ผู้ก่อตั้งชื่ออะไรครับ
พี่อ่ะชื่ออารีศักดิ์ลีมา
ครับผม ชื่อ อ๋ออะไรอ๋อชื่อเล่นที่ว่าเรียน
พี่เล็กพี่เล็ก
พี่เล็กนะครับประวัติความเป็นมาของสูตรน้ำพริก
อ๋อก็
แม่ผัวครับ
แม่ผัวก็แม่สามีให้สูตร
อ่า อ๋อ
ก็ก่อนก็นั่งคิดอยู่ว่าเออจะชื่อน้ำพริกอะไรดีมันจะติดหูคนง่ายคิดไปคิดมาเออน้ำพริกสูตรแม่ผัวดีกว่ามันน่าจะติดหูดีนะก็ขนาดไปออกบูธที่เมืองทองอะนะ
ที่มา เออเออ ครับ
เป็นอะไรที่ว่าเด่นนะเพื่อนแล้วงานพอเข้ามาถึงก็ต้องแวะอะชื่อน้ำพริกสูตรแม่ผัวมันติดหูอะพอเห็นแล้วก็บางคนแล้วก็หัวเราะก็เดินกันเอามีด้วยเหรอ
ครับ ครับอ๋อ และตั้งขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ของพี่เมื่อก่อนนะพี่เป็นผู้ประกอบการรายเดียวก่อนตอนปี 62อะนะแล้วก็หน่วยงานเขาจะมาแนะนำเขาบอกว่าทำไมไม่จดวิสาหกิจชุมชนเขาจะเข้ามาช่วยหน่วยงานเขาจะมาช่วยดีกว่าอยู่ได้สักประมาณสัก65
อ๋อครับ
65รู้สึกว่า65พี่ก็เลยเริ่มจดวิสาหกิจชุมชน
ดำ ที่ดำเนินการมาแล้วประมาณกี่ปีได้ครับ
จดวิสาหกิจชุมชนนี่
ครับครับ
ประมาณสัก2 ปีได้แต่ว่าที่ว่าทำมานี่ 4 ปีแล้วพี่ตอนนี้4
2 ปี ที่ว่า
ปีนะ
ครับ
ปีนี้เข้าปีที่5แล้วปีนี้พฤษภานี่ก็5 ปีพอดีเลย
สถานที่ตั้งที่นี่ที่เดียวใช่ไหมครับ
ที่เดียว
ที่เดียวนะครับแล้วมีสมาชิกประมาณ
11
11คนนะทั้งหมดครับผมมีการจัดการด้านการผลิตอย่างไรครับ
11คน แต่ว่าวิสาหกิจชุมชนนี่นะถ้าเป็นรายเดียวจะดีกว่า
อืมครับ
ถ้าเป็นกลุ่มนี่จะมีปัญหาทันทีเลย
ครับอืม
แต่ว่าของพี่นี้พี่ลักษณะว่า พี่จ้างเป็นรายวันแต่ถ้าเป็นกลุ่มจะมีปัญหา
เลยมีการจัดการที่ว่าจ้างเป็นรายวันดีกว่า
อืม พี่จ้างเป็นรายวันเพราะว่าของพี่ตอนแรกของพี่เป็นผู้ประกอบการรายเดียวใช่ไหมของพี่พี่ซื้ออะไรพี่ทำถึงพี่ก็ซื้อเลยเหมือนของอยพี่ก็ จัดการหมดเลยฮาลาลพี่จัดการตังเองพี่หมดเลยพี่ไม่นั่งรอของหลวงอยู่นึกออกไหมของหลวงมัน
ครับจัดการเองหมดเลย เออ ใช่ใช่มันใช้
เชื่องช้างบประมาณนึกออกไหมมันไม่ทันใจแล้วพี่ทำอะไรพี่ก็
เวลา
ทำเลยอ่ะสำหรับพี่นะมันไม่จำเป็นเลยนะความคิดของพี่นะวิสาหกิจชุมชนนะเกิดถ้ามีออเดอร์เยอะขึ้นมานะพี่ก็สามารถจ้างคนแถวเนี้ยทำงานได้เหมือนกันมันก็เหมือนกันกระจายรายได้ได้เหมือนกัน เหมือนทำน้ำพริกนะ มาทำคนเดียวทำไม่ได้หรอก
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ตายพี่จะบอกให้ตายแล้วก็ให้พี่ทำคนเดียวพี่ก็ไม่ทำเหมือนกันพี่ไม่เอาเหนื่อยพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาเหนื่อยนะแกะเนื้อปลานะ
เออ <laughs> ครับ เออ
20 กิโลนะถ้านั่งทำคนเดียว
<laughs>
โอ้กว่าจะเสร็จไม่รู้เท่าไหร่แล้วมานั่งผัดอยู่อีกไม่เอาไม่เอาทำคนเดียวนี่คือไม่เอา
ว่าการตลาดนะครับ มี มีทางด้านไหนบ้างครับผม
ตลาด
สามารถลูกค้าได้ติดต่อหรือว่ามา
ของพี่ก็จะมีในไลน์แล้วก็จะมี Shopee แล้วก็จะมีใน TikTok ก็มีแต่ว่าถูกปิดไปแล้ว
แข็งนะครับจุดแข็งของ น้ำสูตรน้ำพริก
พี่ว่าจุดแข็งของพี่ก็คือพี่ใช้เนื้อปลาสดไม่เหมือนเพื่อนเขานะของพี่นะ
อ๋อ
คือใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันทุกออเดอร์ใช่ไหมคะ
สดใหม่สดใหม่เหมือนเวลาพี่ทำนี่พี่จะเอาวัตถุดิบสดใหม่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วก็ของพี่ไม่ใส่สารกันบูดนะ
อืม
คือพี่เนี่ยจุดของพี่คือพี่อร่อยแล้วก็พี่ไม่ใส่กันบูดแล้วก็ใช้เนื้อปลาสดไม่ใช้เนื้อปลาป่น
อุปสรรคนะครับ
ไอ้อุปสรรคก็เนี่ย
ครับผม
ก็ตลาดนี่แหละ
แล้วจุดอ่อนของกลุ่มนี้มีอะไรบ้าง
จุดอ่อนของกลุ่มของพี่นะ จุดอ่อนก็คือเหมือนเวลา ตลาดนี่แหละที่พี่
อ๋อ
TikTok เที่ยวนี้พี่ก็อยากจะลุยตลาดนั่นแหละก็เหมือนที่ผ่านมาที่ว่าปีเนี้ยเดี๋ยวจะเริ่มนึกว่าเริ่มลุยนั่นแหละปีที่แล้วก็ ก็โอเคนะไปนู่นนี่นั่นอยู่เรื่อยปีที่แล้วก็ไปโอท็อปซิตี้แล้วก็เดี๋ยววันที่9 ถึง 13นี่พี่ไประนองไปออกบูธ
การได้รับโอกาสของกลุ่มนี่มีจากด้านไหนบ้างคะ
เออราชภัฏยะลาให้โอกาสพี่เยอะเลยนะอาจารย์ในวันเนี้ยเขาเชิญเป็นวิทยากรมั่งอะไรมั่งแล้วก็กรมน แล้วก็ พาณิชย์จังหวัดก็หน่วยงานหลวงอ่ะเขาจัดโอกาสมาก เนี่ยพาณิชย์จังหวัดจะมีงานอะไรก็จะนึกพี่ถึงพี่ก่อนเลยเพราะของพี่เองก็บอกว่าของพี่นี่คือสามารถส่งต่างประเทศได้แล้วตอนนี้พี่ก็มี เป็น ข้อมูลโภชนาการก็กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้แล้วก็ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ทำแล้วด้วยอันนี้สติกเกอร์เก่า
ครับ
แล้วก็ฮาลาลพี่ก็มีแล้วก็บาร์โค้ดมีข้อมูลโภชนาการกำลังดำเนินการอยู่ คือเริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์ว่าสมมติถ้า เขาสนใจมาต่อไปก็จะส่งนอกได้แกว่า
แล้วการวางแผนในการทำกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยค่ะ มีการวางแผนยังไงบ้างคะ
ต่อไป
ต่อไปอ่ะพี่ก็อยากจะนะความคิดของพี่นะพี่เอ็น อยากจะเป็นเหมือนกับว่าโรงงานน้อยๆนะความคิดของพี่นะคิดดีอะนะคือพี่อยากจะให้แบบว่า
ครับ ครับ
มีออเดอร์มาเยอะๆนะอยากได้ออเดอร์มาเดือนนึงสัก500-600กระปุกนะ
ครับ
แล้วขั้นตอนการแปรรูปนี่มี การทำยังไงบ้าง
น้ำพริกใช่ไหมเราก็สมมุติถ้าพี่ออเดอร์เยอะพี่จะไปปัตตานีเลย
เอา
ไปเอาที่ปลานู่นไงปลามันจะถูกกว่าตรงนี้เยอะแล้วก็ปลามันจะสด
วัตถุดิบ ขึ้นจากแพนะ
ใช่มันจะสดปลาดำมาเนี่ยพี่จะไปเอาที่นู้นเลย
ครับ
จะพัฒนาหรือว่าปรับปรุงอะไรของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตรงนี้บ้าง
ครับ
พัฒนาก็คืออยากจะให้มันเติบโตไปเรื่อยๆนะ
เออ
อยากให้มีออเดอร์เนี่ยก็พี่เนี่ยพัฒนาก็อยากจะเนี่ย TikTok เนี่ยอยากจะได้ไลฟ์ขายแล้วก็เหมือนกับว่าให้น้องเขามาทำงานกันเขาก็จะได้มีงานทำอยากจะเปิดเป็นหน้าร้านแล้วก็ ให้น้องเขาได้มีงานทำแล้วพี่ก็จะได้ขายของได้เปิดตัวด้วยไงเพราะว่าถ้าเราขายแต่งานอย่างเดียว บางคนเขามาซื้อน้ำพริกพี่นะเขาเวียนหานะเขาเวียนกันเขาไปหยุดอยู่ตรงนู้นเขาเวียนหา3-4 รอบเขาไปยืนหอบอยู่เขาบอกว่า
อืม อยู่ตรงนั้น
อย่าเหนื่อยมากเลยว่า
<laughs> ครับ
มาหาร้านน้ำพริกนะ ถึงก็อยากจะเปิดหน้าร้านเนี่ยอยากจะทำเหมือนกัน
ครับ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นการตลาดจะต้องมีหน้าร้านมันจะช่วยแบบว่าให้เพิ่มยอดขายได้ด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่ถ้ามีหน้าร้านนี่มันจะโอเคมากอันนี้พี่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าอยากจะทำแล้วก็แฟนพี่แกว่าถ้าทำหน้าร้านต้องทำเป็นสองชั้น
อืม
เหมือนกับว่าให้คนนั่งข้างบนก็ได้
ครับ
บรรยากาศนั้น
บรรยากาศด้วย
ใช่มันจะดีกว่าเนี่ยว่าจะไม่บุกก็ทำเรื่อยๆแต่อยากจะทำอยากจะทำน้องก็ได้มีงานทำด้วยแล้วเราก็ได้ ขยายตลาดด้วยนึกออกไหมพี่ว่าก็เป็นอะไรโอเคเพราะว่าลูกค้าพี่อะนักศึกษาราชภัฏเต็มเลย <laughs> เต็มเลยน้องๆราชภัฏเขาก็บอกว่าเวลาเขามาบอกพี่เล็กพี่เล็กมานะ
ครับ
มาขายน้ำพริกนะเดี๋ยวหนูพาเพื่อนมากินเหมือนอาจารย์เลยก็เขาจะให้ทำอยู่
ครับ
แต่ว่าด้วยที่ว่าพี่เย็บผ้าด้วยหลายเรื่องพี่
ครับ
พี่งานเยอะเต็มหัวไปหมด
ไม่ว่างเลย
ไม่ค่อยว่าง
ครับ